สนใจกันใหญ่ สนใจกันใหญ่ เยอะมากเลย <laughs> อัดมาซะแน่นถุงเลยเนี่ย กะละมัง เรียกกะละมังปะเนี่ย กระป๋อง มานี่เร็ว มันลุมอะไรกันใหญ่เลยหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> กูไก่เพิ่งตื่นนอนนะวันนี้ อย่ามองเยอะอาย นี่เจ้าตัวแสบของเรามาเฟียของบ้าน งึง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  ดูจีโน่มองเชอรี่เลย อันนี้สิสุดหล่อดาราหน้ากล้องอ่ะอันนี้เร็ว ตัวนี้ไม่มีบ่น นี่ไม่มีบ่น ดูตัวอย่างนี่ ดูดูดู นั่งเจียมเจียม บอกให้สวัสดีครับก็สวัสดีเลยพนมมือดิ สวัสดีครับ <laughs> มาดมผักป่ากันใหญ่เลยอะเอาไปแม่ทำความสะอาดแล้ว ไปสิ ไม่อยากลงอีกต่างหาก เยอะมาก หอบมาไม่หมดด้วย ฟอนใหญ่มาก <laughs> มันเก็บก็มันอะตอนทำความสะอาดนี่จี <laughs> นี่ ผ้าเนี้ยมันคือผ้าปูโตะแหละ แต่ยึดเอามาผืนหนึ่งนะคะ เอาไว้สำหรับ เอ่อทำความสะอาดเห็ดเนาะ วันนี้ก็จะมาทำความสะอาดผักป่า อุปกรณ์ มีดและถุงมือนะคะ โอ้ดูดิ เดี๋ยวข้างหน้าไปเก็บเลือกกอเดียวๆแบบนี้ดีกว่า กอเดียวๆแบบนี้ทำความสะอาดง่าย ได้แล้วหนึ่ง แต่ละแขนงนะคะ ต้องเด็ดใบ เขาเรียกอะไร ใบใต้ๆของมัน แขนงไหนไม่สวย เด็ดทิ้ง เรามีเยอะ ใบล่างสุดมันจะแก่เนาะ ต้องเด็ดออก ครั้งที่แล้วนะคะ ก็ได้เยอะ ก็ไม่ได้ทำแบบนี้ด้วยนะ คือตัดเลยนะคะ ตัดตรงนี้เลย แยกรากแยกต้นไปเลย แต่ครั้งนี้กุ๊กไก่จะไปปรุงอาหารที่เราจะเน้นความสวยงามด้วยเนาะ เพราะฉะนั้น เหลือเอาไว้ให้มัน ตรงนี้ออกเถอะ เกะกะ ให้มันงดงามหน่อย มันก็จะเป็นหัวเป็นรากทั้งต้นแบบนี้สวยๆเนาะ เวลาเอาไปทำ จะเมาท์มอยหอยสังนี่ กุ๊กไก่ไม่ได้จดหัวข้อมเลยนะ รากอันไหนที่แบบมันเล็กมันน้อยมากเกินก็ทิ้งไปเถอะ เออความจริงค่อยไปเด็ดทิ้งในน้ำก็ได้ เกลียดอันนี้มากเลย เกลียดความเป็นแขนงของมัน ทำให้ทำความสะอาดยาก ไหนแขนงเล็กก็เด็ดทิ้งโลด พอจะรู้จักหน้าตากันบ้างหรือยังคะโสมฝรั่ง สำหรับคนที่อยู่ในยุโรปเนาะ กุ๊กไก่ว่าประเทศอื่นน่าจะมีนะ ไม่รู้นะ น่าจะนะคะ แถบนี้เยอะมากๆนะ อันนี้เหมือนมันแก่ทิ้ง พี่มิกบอกว่าบางทีที่อื่นอาจจะไม่มีเพราะว่าสภาพภูมิอากาศมันไม่เหมือนกันเนาะ กุ๊กไก่ว่ามันมีนะ โชคดีมากๆเลยอะ ที่อิตาลีนะคะ เขามีวัฒนธรรมเก็บของป่ากินของตามธรรมชาติ เพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าเอ่อภูมิประเทศของเขาเนาะ มันมีแต่ป่าภูเขาแบบเนี้ย กุ๊กไก่ก็เลยได้รับวัฒนธรรมนี้ไปด้วยนะคะ ได้อีกหนึ่งแล้ว อย่างที่เคยบอกในหลายๆคลิปเนาะ ที่คุยกันที่ผ่านๆมาตั้งแต่เริ่มทำ YouTube ปีนี้กำลังจะขึ้นปีที่สามนะคะ กุ๊กไก่ก็บอกไปหลายรอบแล้วว่าตัวเองเป็นลูกชาวนานะ ที่บ้านทำนานะคะ อยู่ภาคกลางจังหวัดนครนายก อำเภอบ้านนา เพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านเราไม่มีวัฒนธรรมเก็บของป่า เก็บของตามธรรมชาติ เหมือน เหมือนคนที่อยู่ภาคอื่นเนาะ ที่บ้านกุ๊กไก่มีแต่ทุ่งนาของตามธรรมชาติมีอยู่ไม่กี่อย่างผักบุ้งนา ฮิตมาก แล้วก็ผักขยงไม่รู้ว่ามันตัวเดียวกับผักผักกระแยงของภาคอีสานไหมน่าจะเป็นตัวเดียวกันเนาะที่เขาไปแกงปลาหอมๆอ่ะ แล้วก็ ผักแว่นผักแว่นนี่ที่บ้านก็ไม่ได้เก็บด้วยคนข้างบ้านเก็บ ก็เลยรู้จักนะคะว่ามันคือ <coughs> ผักแว่น เห็ดก็มี เห็ดฟางที่เกิดจากฟางข้าวที่สีข้าวไว้ตามธรรมชาติเนาะเมื่อเกิดเองแล้วก็เห็ดปลวกแค่นี้นะคะ มีแค่นี้จริงๆอ่ะ เพราะฉะนั้น ไม่รู้จักนะคะผักป่าผักอะไรแล้วกุ๊กไก่เป็นคนไม่ดู YouTube นะเป็นคนไม่สรรหาดู YouTube นะคะนี่พูดจริงๆเลยคือ ใครจะว่าเชยก็ว่าไป <laughs> ก็เชยจริงๆนะ YouTube นี่เพิ่งมาดูก่อนจะมาทำ YouTube ได้ กี่ปีอะ ประมาณสามปีเองมั้ง กุ๊กไก่เป็นคนไม่ค่อยชอบดูใคร ชีวิตของใครสักเท่าไหร่อะคือเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงมากนะ เป็นคนที่ ทำกิจกรรมของตัวเองเยอะมากอะ คือก็ไม่ไม่ได้ดู YouTube แล้วเป็นคนที่ติดละครชอบดูละครชอบดูดาราแบบเนี้ย ทุกวันนี้ที่ดูเป็นหลักนะก็มี ละครแล้วก็ช่องดารานักร้องบางช่องนะคะที่ดู บ่อยๆ แค่นั้นเองแล้วก็ช่องที่ดูคนที่ทำ YouTube เนาะที่เป็นเมียฝรั่ง ก็คือคนที่มาดูเรานะคะ มีมีไมตรีมายื่นให้เรามามาดูเรามาทำความรู้จักกุ๊กไก่ถึงได้รู้จักพวกเขานะ ทุกๆคนเลยนะคะที่ดูกันไปดูกันมาจนรู้สึกเหมือนกับเป็นเพื่อนกัน ทั้งๆที่เราไม่เคยเห็นหน้าค่าตาตัวจริงกันแต่ว่าเราเห็นกันทาง YouTube เนาะทั้งในต่างประเทศ ทั้งในไทยทั้งในอิตาลีนะ ก็ดูกันอยู่แค่นี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องเก็บผักป่าเนี่ยกุ๊กไก่เรียนรู้มาจากคนที่นี่ และเรียนรู้ด้วยตัวเองทั้งหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นจะมีคุณผู้ชมมาแย้งบ่อยๆว่าผักอันนี้มันไม่ได้เรียกแบบนี้ประเทศนั้นช่องอื่นเขาเรียกแบบนี้ กุ๊กไก่ไม่รู้นะคะใครเรียกแบบไหนกุ๊กไก่เรียกตาม ที่ชาวอิตาเลียนเรียกนะคะคือสิ่งที่เราเรียกเราพูดออกมาเนี่ย เราแปลตามภาษาอิตาเลียนเลย อย่างผักตัวเนี้ยภาษาไทยมันไม่มี กุ๊กไก่ก็บอกแล้วว่ามันชื่อราโปนโซโลเวลาเราไปเก็บนะ และไม่มีชื่อไทยนะคะก็เลยตั้งชื่อให้มันว่าโสมฝรั่ง แล้วไอ้เจ้าต้นลุปโปโลที่กูไก่ไปเก็บยอดมันแล้วก็เรียกตำลึงฝรั่ง แล้วก็ต้นวิทานบะที่ไปเก็บยอดมันตัวนี้ต้องต้มน้ำทิ้งนะ วิทานบะ กูไก่ก็เรียกผักหวานฝรั่งเพราะว่ากลัวมันไปซ้ำกับที่เราไปตั้งชื่อตำลึงฝรั่งของลุปโปโลเอาไว้ก็มีคนมาแย้งว่าเขาเรียกตำลึงฝรั่งกันนะ คือชื่อของผักป่านะคะ ใครอยู่ประเทศอะไรอยากเรียกก็เรียกไปเถอะค่ะ <laughs> เรียกได้ตามสบายเพราะว่ามันไม่มีในบ้านเราอ่ะมันไปตั้งชื่อลำบากอ่ะคือ เรียกอะไรก็เรียกไปเถอะ <laughs> เพราะว่าเอาความจริงนะลักษณะรสชาติของมันนะมันไม่ได้คล้ายทั้งผักหวานไม่ได้คล้ายทั้งตำลึงเลยนะ แต่ว่าเออมัน สำหรับกุ๊กไก่ที่เรียกผักหวานเอ้ยผักหวานฝรั่งเนาะวิทานบะเพราะว่ากลัวมันจะไปซ้ำกับที่เราไปเรียกตำลึงฝรั่งไว้แค่นั้นเองแค่นั้นเองจริงๆนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเนาะที่เนี่ยมันไม่มีที่บ้านเราอ่ะมันจะไปตั้งมันยังไงก็ไม่รู้อะเนาะ เอาเรียกกันตามสบายจ้ะ อย่างกระเทียมป่าก็เหมือนกันมีคุณผู้ชมมาบอกว่าเขาเรียกกระเทียมโทนนะ กุ๊กไก่ไม่รู้หรอกมันเรียกกระเทียมโทนไหมแต่ที่อิตาลีเขาเรียกกระเทียมป่ากันนะคะ กระเทียมป่าอิตาลีมีหลายชนิดเลยนะเอ้ยทำความสะอาดโสมฝรั่งพูดถึงเรื่องผักอื่น เมาส์มอยไงเมาส์มอย อีต้นยักษ์นี่แบบว่า ใหญ่แต่ต้นจริงๆนั่นแหละอย่างกระเทียมป่าเนาะกระเทียมป่ามันมีหลายสายพันธุ์นะคะในยุโรป ที่รู้นี่คือศึกษาเอาเองหมดเลยนะกุ๊กไก่มีหนังสือคู่มือแล้วก็ ศึกษาเอาจากเอ่อ ในอินเทอร์เน็ตบ้างนะคะเนี่ยตรงเนี้ยมันแก่นะ ความจริงอ่ะต้องเอาไว้แต่ก้านตรงนี้เนี่ยคือถ้าเอาไปทั้งต้นเนี่ยเห็นปะเหนียวมากเลย ต้นนี้ต้องเอาออกซะละมั้งเนี่ยก้านเลือกแต่ก้านใหญ่ๆ กระเทียมป่าที่นี่ที่ในยุโรปนะ ที่เขาเขียนไว้นะคะในยุโรปไม่ใช่เฉพาะในอิตาลีนะมันมีมากมายหลายสายพันธุ์นะคะ มีทั้งกระเทียมป่าใบใหญ่ที่หลายประเทศเขาเจอกันแล้วก็นิยมเก็บกันนะ แถวบ้านกุ๊กไก่ยังไม่เจอนะมันมีขึ้นอีกอำเภอหนึ่งนะคะได้เก็บครั้งแรกปีที่แล้วตอนที่ไปตกปลากับพี่มิกเขตใกล้ๆกันนี่เองขับรถไป ไม่ถึงยี่สิบนาทีนะแต่ว่า ตอนนี้นะคะเป็นโซนสีส้มเนี่ยเราไม่สามารถออกไปนอกเขตได้ เราสามารถไปมาอิสระเฉพาะในเขตของเราได้เนาะก็ไปเก็บไม่ได้ แล้วในเขตที่กุ๊กไก่อยู่มันเป็นกระเทียมป่าที่คล้ายๆกุ้ยช่ายนะคะ คล้ายนะแค่คล้ายนะคะ มันขึ้นที่นี่ก็ได้ไปเก็บที่นี่นะ นี่ได้แล้วยอดอ่อนๆมีอีกไหมอ่ะมีอีก แล้วก็มีอีกสายพันธุ์หนึ่งนะ มีน้องแฟนคลับนะคะ ชาวไทยในอิตาลีนี่แหละ น้องดา เราคุยกันทางไลน์เนาะ ชอบเก็บผักป่าชอบธรรมชาติเหมือนกัน น้องส่งมาให้ดูนะคะ ส่งรูปมาให้ดู เป็นกระเทียมป่าอีกพันหนึ่ง ซึ่งกุ๊กไก่ไม่เคยเจอที่นี่เลย เห็นไหมมันมีมันมีมากมายหลายชนิดน่ะ แล้วน้องก็ส่งรูปส่งชื่อมาให้ดูเนาะ เขาก็เรียกกระเทียมป่านะที่อิตาลีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เรียกตามชาวอิตาเลียน เพราะว่าชาวอิตาเลียนเขามีวัฒนธรรมเก็บของป่าเก็บผักป่าเนาะ เราก็เรียกตามเขานะคะ แค่นั้นเอง กุ๊กไก่มาเก็บเห็ดเป็นก็ครั้งแรกที่นี่ อยู่บ้านนอกไม่เคยเข้าป่าเก็บเห็ดไม่มีป่านะคะ มีแต่สวน สวนมะม่วงแถวบ้าน ทุ่งนาแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นชื่อผักป่าใครจะเรียกอะไรตามสบายจ้าเนาะ ของมันไม่มีที่บ้านเราเรียกไปเถอะ อย่างเนี้ยก็ตั้งชื่อเอาเองเนาะ ชาวฝรั่งเขาก็ไม่ได้มาเรียกแปลตรงตัวว่าโสมฝรั่งเขาก็เออมันก็มีชื่อของมันเนาะที่อิตาลี อยากจะไปเก็บไอ้นี่มากเลยอะ เอ่อผักสลัดสุดอร่อยของกุ๊กไก่สุดโปรด อยู่บนภูเขาใกล้บ้านเรานี่เองนะ เดี๋ยวจะต้องไปซะหน่อย อันไหนยอดแก่ๆนะคะ เอ้ยก้านนี่มันแก่ๆเราก็เลือกเฉพาะยอดอ่อน ใบมันเนี่ยเอาไปทำสุกอร่อยมากเลยนะ ถ้าเอาไปกินสดเนี่ยกุ๊กไก่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผักชนิดนี้น้ำหวานกับพี่มิกนี่ชอบมาก ยิ่งเลือกกินได้แต่หัวเนี่ยโอ้โหชอบกันมากๆ <laughs> ที่ขี้เกียจขี้เกียจกุ๊กไก่ก็ ดึงหมดเลยนะเมื่อก่อน จนพี่มิกเขาบอกว่าโอ้ยอย่าดึงแบบนั้นสิเธอใบมันกินได้ นางก็เสนอตัวมาช่วยทำความสะอาดนะ กุ๊กไก่บอกไม่ต้องมันไม่เหมือนเห็ดนะ อันเนี้ยถ้าทำความสะอาดไม่ดีอะตอนล้างอะ คนล้างลำบากนะ แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเห็ดจะเป็นผักนะคะ ถึงพี่มิกจะช่วยทำกุ๊กไก่จะต้องเป็นคนล้างนะ เพราะว่า ไม่ไว้ใจ <laughs> ผู้ชายอะไม่สะอาดเท่าผู้หญิงหรอก อันนี้พูดถึงบ้านเรานะ บ้านอื่นไม่รู้นะ เจอพี่เบิ้มของเราแล้วนะคะ พี่เบิ้มสุดของครั้งนี้ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะให้ดูลักษณะ ชัดๆแบบใกล้ๆนะคะ ใบของเขา แบบนี้นะคะ ใบเล็กใบใหญ่ใบกลมมีหมดนะแต่ลักษณะมันก็จะคล้ายกัน ใบต่างกันเพราะว่าสถานที่เกิดต่างกันนะคะ ถ้าเกิดในกอหญ้า ก้านเขาก็จะยาวนะ เนี่ยเวลาเราจับได้ยินไหมคะมันจะเหมือนมีขนเล็กๆเล็กๆละเอียดอยู่ตามก้านนะคะ ก็จะมีขนนี่นี่นี่ เห็นกันไหมเอ่ยนี่ ขนละเอียดเล็กๆนิ่มๆนะคะเวลาไปทำอาหารเนี่ยจะนิ่มหมดเลย ดูไม่ยากเลยนะคะถ้าเจอ ครั้งหนึ่งสองครั้งลองได้เก็บนะรับรองคล่องครั้งนี้เปาล่าเก่งมากนะคะเก็บไม่ผิดเลยอะ แล้วมันมีเยอะมากแบบเป็นพรมเลยนะที่เราไปเก็บนะคะใบแก่ก็จะมีสีออกแดงอมม่วงหน่อยๆ หัวนะคะ สีขาวครีมนะอันนี้หัวมันเปื้อนดินเยอะมันก็เลยเป็นสีน้ำตาลนะคะ หัวจะไม่มีสีอื่นนะไม่มีคู่เหมือนไม่มีคู่แฝดนะคะฝักไอผักชนิดนี้อาจจะมีคู่แฝดตรงที่ใบข้างบน เวลาเราเจอบางทีมันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยใบคล้ายๆกันขุดขึ้นมาหัวยังไงก็ไม่เหมือนกันนะคะคู่แฝดของมันเนี่ย บางชนิดไม่มีรากบางชนิดหัวก็เป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะแล้วก็ยาวชะลูดลงมา ล้างยังไงก็ไม่มีวันเป็นสีสีขาวนะหัวชนิดนี้นะคะต่อให้มันเลอะดินดูเป็นสีน้ำตาลยังไงเวลาเอาไปล้างนะคะสีออกมาขาวนะ ดูไม่ยากเลยนะคะง่ายมากอ่ะ อันนี้กอใหญ่เลยนะเวลามันขึ้นตามดินมันก็จะแผ่ออกไปแบบนี้นะคะกิ่งก้านของมัน ดูสิแล้วมันมีฟางด้วยเนี่ยไม่ใช่ฟางเป็นหญ้าแห้งอะเนาะที่นี่ไม่มีฟางที่นี่ไม่มีนาข้าวนะคะ ใบแก่ตรงนี้ก็มีลืมดู ใต้ขั้ว รู้สึกว่าที่อิตาลีเขาจะทำนาข้าวกันแถวภาคเหนือนะคะ เราอยู่ภาคกลางนะ ทอสคานาเป็นภาคกลางของอิตาลีนะคะ อ๋อและอีกอย่างหนึ่งจะฝากคุณผู้ชมหลายรอบแล้วที่มาดูกุ๊กไก่เนาะ ใครอยากไปดูเพื่อนๆของกุ๊กไก่นะคะทุกคนนะที่ทำ YouTube แล้วมาดูกุ๊กไก่บ่อยๆนะคะจนสนิทคือเขาสนิทกับเราเปล่าไม่รู้อะแต่เรารู้สึกสนิทกับพวกเขาอะ เหมือนเหมือนเรารู้จักกันมานานอย่างที่บอกเนาะถ้าคุณผู้ชมอยากไปดูนะคะไปดูได้เลยนะคะมีทั้งช่องที่อยู่ในอิตาลีอยู่ใน ประเทศอื่นนะ อเมริกา เยอรมัน สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ในประเทศไทยมีหมดเลย เลือกดูได้เลยนะคะ ตามคอมเมนต์ข้างล่างเนี่ย เพราะว่าเพื่อนๆที่มาดูกันก็จะมาคุยกันเนาะ กุ๊กไก่ไม่กล้าบอกว่ามีช่องไหนบ้าง เดี๋ยวตกหล่นช่องอื่นไปแล้วเดี๋ยวช่องอื่นน้อยใจนะคะ <laughs> เดี๋ยวน้อยใจว่าเอ้ยไม่ได้พูดชื่อช่องเรา พูดชื่อช่องนั้นช่องนี้ เพราะว่ากุ๊กไก่เป็นคนขี้ลืมนะ คือมาดูได้จากคอมเมนต์ข้างล่างของทุกๆคลิปนะคะ ทุกๆคนน่ารักมากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น้าๆ ทั้งหลายนะคะ ดูกันมาตั้งแต่แรกเริ่มจนเดี๋ยวนี้นะคะ จนอย่างที่บอกว่าเราเออรู้สึกดีด้วย กลายเป็นเหมือนเรารู้จักกันเนาะ คุณผู้ชมอยากไปอุดหนุน ก็ไปเลือกดูได้เลยนะคะ หลายช่องเลย วิอันนี้อ่อนน่ะ วิพี่เบิ้มของเรานี่อ่อนมากเลย หญ้าเยอะนะเอง โห ดูกอนี้ที่ดึงออก กิ่งไม่ใช่กอ ดูสิแขนงนี้เขายังแตกออกไปอีกหลายแขนงเลย วันนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่ทำความสะอาดโสมฝรั่งลงคลิปเนาะ มาเม้ามอยหอยสังกันนิดนึง ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะ เฮ้ยบอกไปแปรงฟันปากเหม็น ยังไม่ได้แปรงฟันเหมือนกัน อีกได้ไหม โอ้ เนี่ยแหละเขารักแม่มากเลย แช่น้ำเอาไว้นะคะ ได้มาหนึ่ง ถัง ย่อมๆนะ แช่น้ำเอาไว้ประมาณสองชั่วโมงนะคะ บางทีกุ๊กไก่ก็แช่ข้ามคืนนะ ถ้าตอนเย็นมีเวลาทำความสะอาดนะคะ ดินมันจะได้นุ่มๆเนาะ แล้วก็ล้างง่ายๆ เห็นไหมแค่เอามือขัดๆ นี่กลายเป็นสีขาวแล้วจากสีน้ำตาล